เริ่มเลย ข้อที่หนึ่งเลือก choice ไหนดีคะ A B C D ช่วยเลือก choice หน่อย ใครที่สมัครสอบไปแล้ว ถ้าเราเจอข้อนี้ในข้อสอบ เราจะเลือก choice ไหนดี แบบแรกของ ข้อนี้เฉลย choice D dog นะคะ คันจิตัวที่เขาสนใจตัวเนี้ย มันจะออกเสียงว่ามัจิ ที่แปลว่าเมือง โจทย์เขาบอกว่า ยามากะมิเอรุมาจินิซึมิไตเดส อยากจะพักอาศัยอยู่ที่เมืองที่สามารถมองเห็นภูเขาได้ ทีนี้ choice ข้ออื่นๆก็มีคันจิแล้วก็มีความหมายคำแปลด้วยนะคะ choice A โทโกโรใช้คันจิตัวนี้ แปลว่าสถานที่ choice B มุระ ใช้คันจิตัวนี้ แปลว่าหมู่บ้าน แล้วก็ choice C cat มิจิ ก็ใช้คันจิตัวนี้ที่แปลว่าถนนหนทางนะคะ ข้อที่สองค่ะ ข้อนี้เราจะเลือก choice A N นะคะ A N คิดเตะ คิดเตะที่แปลว่า ตัด หรือจะแปลว่า หั่น หรือจะแปลว่า สับ ก็ได้ขึ้นอยู่กับวัตถุที่อยู่ร่วมกับประโยคนั้นอีกทีหนึ่งนะคะ อย่างข้อที่สองเนี่ย โจทย์เขาบอกว่าลิงโกโอฟุตสึคิเตะคุดาไซกรุณาตัดแอปเปิลเป็นสองชิ้น หรือ กรุณาหั่นแอปเปิลเป็นสองชิ้นก็ได้ choice อื่นๆ ก็มีคันจิเหมือนกัน แล้วก็มีความหมายด้วยนะคะ ไล่ไปเลยตั้งแต่ choice B 使ってใช้คันจิตัวนี้นะคะ มาจากคำกริยาสึไคมัสสึไคมัสที่แปลว่า ใช้ choice C ไคเตะมาจากคำกริยาคาคิมัสที่แปลว่า เขียน แล้วก็ choice D dog สคุเตะ มาจากคำกริยา สึคุริมัสที่แปลได้หลายอย่างเลยค่ะ ทำ ผลิต สร้างได้หมดเลย ถัดไปข้อที่สามค่ะ เราจะเลือก choice B boy คารุคุเตะ มาจากคำคุณศัพท์อิคารุยนะคะ ที่แปลว่าเบา โจทย์ข้อที่สามเขาบอกว่าคารุคุเตโจบุนะคาบังโอไคมาชิตะแปลว่าซื้อกระเป๋าที่น้ำหนักเบาและแข็งแรงก็ได้เหมือนกัน Choice ข้ออื่นๆเป็นคำคุณศัพท์ด้วยค่ะ แล้วก็มีคันจิด้วย แล้วก็มีความหมายด้วย Choice A ยาสึคุเตะ มาจากคำคุณศัพท์อิยาซุย ราคาถูก Choice C โฮโซคุเตะ มาจากคำคุณศัพท์อิโฮโซยที่แปลว่าแคบ หรือผอมเพรียวเรียวบางก็ได้ค่ะ แล้วก็ choice D dog โอโมคุเตะ มาจากคำคุณศัพท์อิโอโมยที่แปลว่าหนักค่ะ ถัดไปข้อที่สี่คำศัพท์คำเนี้ยในข้อที่สี่เนี้ย มีอยู่ในหนังสือมินนาโนะนิฮงโกะด้วยนะคะ ข้อนี้เราจะเลือก choice D dog ค่ะ คันจิ คำนี้มันออกเสียงว่าโอคุโจ โอคุโจที่แปลว่าดาดฟ้าค่ะ โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าโอคุโจคาระฟูจิซังกะมิเอมัสสามารถมองเห็นภูเขาฟูจิได้จากดาดฟ้า ส่วน choice A B และ C มันเป็นการใช้วิธีการออกเสียงที่ไม่ถูกต้องนะคะ ไม่มีความหมายเลย และข้อที่ห้า ข้อสุดท้ายของไลฟ์ในคืนนี้ มันก็คือ choice A 閉めて寒いですから窓を閉めてくださいเพราะว่าอากาศหนาว กรุณาปิดหน้าต่าง ชิเมเตะแปลว่าปิดประตูปิดหน้าต่างนะคะ ส่วน choice อื่นๆมีคันจิด้วย มีความหมายด้วยนะคะ choice B โทเมเตะ ก็มาจากคำกริยาโทเมมัสที่แปลว่าจอด อย่างเช่นจอดรถ choice C อาซึเมเตะมาจากคำกริยาอาซึเมมัสที่แปลว่ารวบรวมหรือไม่ก็สะสม แล้วก็ choice D dog นะคะคิเมเตะมาจากคำกริยาคิเมมัสอ้าวทำไมไม่ใส่คันจิมาล่ะ คิเมมัส ที่แปลว่ากำหนดหรือตัดสินใจนะคะ ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนเลยนะคะที่หลงเข้ามาไม่รู้พี่กระต่ายไลฟ์เรื่องอะไรด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ คราวหน้า จะไลฟ์เรื่องอะไร ของระดับไหนจะแจ้งล่วงหน้าก่อนนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ฝันดีนะคะ โอยาสุมินาไซ